วันนี้น้องก๊อตจิหรือก็อดซิลล่าฮะ
ก็ ก็จีค่ะ
ก๊อตจินะครับผม
แล้วมั่นใจไหมคะวันนี้ว่าหนูจะทำได้ลูก
ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดค่ะในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้วค่ะคุณแม่
เสียงใหญ่ปานี่แม่ว่าต้องร้องเพลงนี่สุดยอดเลย
ใช่ค่ะของไม่ใหญ่แต่เสียงใหญ่ค่ะ หน้าหนาวมันหดค่ะแม่ค่ะ
เดี๋ยว
คุณกอตจิค่ะมีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะตั้งแต่เกิดเลยค่ะ
แล้วสเปคที่ชอบแบบไหนฮะ
แบบพี่เอเลยค่ะ
เอาแล้ว
กอซิล่าเนี่ย
ค่ะแม่
มึงยาสะเออได้ของกูของกู
ขอโทษค่ะแม่ค่ะ
เอาแล้วแม่
ของแม่ก็คือของแม่ลูกอย่ามายุ่ง
จ้าแม่
พี่เอครับ
ฮะ
ผมว่าให้น้องรีบร้องเถอะตอนนี้เวทีล้าวแล้วฮะ
ขอใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว และแจ๋วเสียจนน่า จีบ โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอนสามสิบ โทแม่แก้มสองหยิบสามสิบดูสิยังสวย แม่คะ แม่คะ
เดี๋ยวมา
โทษค่ะ
โอ้
บอบอบอค่ะบอค่ะแม่ไม่ได้ติดไม่ได้ติดอย่างค่ะคลิปหัวมันตามมันนี่ค่ะ
ก็คือมาขอทางก่อน
อ๋อพี่เขาไม่ยอมหลบค่ะ
จีรักทำไมไม่หลบ
มันหลบไปไหนไม่ได้
อย่าบอกว่าตั้งใจนะ เอ๊ะก็ต้องการมันก็ได้ลูกไม่ว่าว่า
อยู่ใกล้ๆได้อยู่ใกล้ๆ
มันเขินมากจนทำอะไรไม่ถูกแบบ ขนคิงลุกหมดเลยค่ะ
ขนคิงลุกเลยบ่ลูก
ใช่ค่ะ
หนาวเหรอครับ
หนาวค่ะ
คุณบัวผันมีอะไรแนะนำคุณก๊อตจิหน่อย
ก็ถือว่าไม่มีอะไรที่จะนำนอกจากลดหุ่นหน่อยแค่นั้นแหละ
เป็นห่วงสุขภาพ
โอ้สุขภาพมาก
มารายการร้องเพลงแนะนำให้ลด
มารายการร้องเพลงนะคะก็วันนี้แม่จะสนับสนุนทุนเข้าคอร์สลดน้ำหนักนะคะขอบคุณแม่ค่ะ